SanMinifarm สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับนะ <coughs> ช่วงนี้ก็จะ หาที่เลี้ยงยากแน่ครับไรมากก็ยากนํเพราะว่า เป็นเกี่ยวเขากันหลายแล้วตากเขาตากน้ำในถนนนะครับนะ พื้นที่หลายพื้นที่จังสะพานนี่ก็ สะพานมูลกับตากเขาเต็มสะพานครับนะเมื่อนี้เลย SanMinifarm ก็เลย ตัดสินใจครับนะบ่ไปครับนะ แต่หมู่ว่านแล้วก็บ่ได้ไปนะครับเนาะ หมู่ว่านนี่อาจจะ บ่ได้ไปมื้อนี้ก็เลยนี่ครับจะล่องไปทาง กุตกาทางท่าทรายนะครับทางหน้าปัง แต่ถึงจะเป็นน้ำท่วมก็ รถบ่หลายน้ำแล้วก็ บ่มีเข่าปานใดครับนะ มีเข่าตาเขายัง ไปแล้ว ไม่แดงไปแล้วพุ่น โอ้กล้องไปตัวทีบตัวแดน เออ เอา เบิ่งครับ <coughs> เพิ่นจะไปไสครับฟ้าวครับ เคยไปพุ่นแล้วต้นหูนะครับว่าน้ำท่วมครับนะ ท่านได้ไปเลยแต่น้ำท่วมมากก็บ่ได้ไปเลย อยากไปครับนะฟ้าวย่างเฮี้ยงครับย่างไปเลย ไปเบิ่ง ไปหูกันว่า สิอยู่บ่มื้อนี้ เป็นมื้อแรกครับนะที่มาทางนี้ครับหลังจากน้ำท่วมแห้งแล้วนะแต่ว่า ระดับน้ำก็ลดแน่แล้วครับนี่เอา น้ำเตยพุ่นแล้วมาแล้วพุ่น ก็ ถึกแสไปแน่ครับนะตอนมาสำหรับ คุณโฮม ใกล้แล้วครับนะบ่เกินอาทิตย์ครับนะตามดิว ไม่ถึงอาทิตย์ ก็เอาออกมาก่อนครับเพราะช่วงนี้เพิ่นยัง บ่ทันมีน้ำย่อยน้ำยังอาจจะ อีกหลายมื้ออยู่ครับนะเฮ้ย พอ ไป อืมอืม ตัวได้ย่างครับนะใครกว่าสิเอาไว้คอกครับนะไป ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง เป็นจังได อืม ไป อาจจะบ่มีหญ้าปานใดครับแต่ว่าก็บ่มีรถนะครับเนาะพอไปเลี้ยงก่อนหน้านี้เลยสะพานไป อาจจะ เลี้ยงในถนนครับแล้วรถ รถแล่นหลายครับ ช่วงนี้มีตัดใหม่อยู่ค่าหลายนะครับนะ ใหม่มีราคาครับรถแล่นหลาย ก็เลย ทางนี้รถทรายกับบ่แล่นมาได้ครับช่วงนี้มีตาเข้าหลายรถทรายอาจจะบ่วิ่งก็ได้นะครับนะ อาจจะจากอาทิตย์นี้อาจจะเบาบางครับนะ พอมีรถตากมีตากเขาในถนนรถอาจจะ บ่ค่อยวิ่งนะครับนะเบาบางจักหน่อย แล้วก็ อ่า อ่าเออ อืม เฮ้ย เขาอยู่ฝั่งนี้ครับบัดนี้ เขาอยู่ฝั่งนี้อย่ามาอยู่ฝั่งนี้บัดนี้ อืมเฮ้ย นี่ครับเขาเขาบ่เทือนครับนะ <coughs> นอกนั้นก็น้ำอาจจะท่วมไปแล้วครับนะฝั่งพุ่นครับนะของต่อพอไส้นะครับ เม็ดสาวอาจจะท่วมไปแล้ว เดี๋ยวจะฟังนี่ครับนี่ก็ ออกร่วงแล้วนะครับนะอีกจักหน่อยก็ได้เกี่ยวครับแต่ว่า น่าจะ ได้ไปเลี้ยงทุ่งแล้วครับนะได้ไปเลี้ยงที่ปล่อยไร่ทุ่งแล้วนะคุณน่าอาจจะว่าถ้าได้คิดเราได้เบิ่งครับเมื่อแรกนี่อาจจะออกไปเบิ่งอยู่ว่า เอ่อ เป็นจังใดเนี่ยเนาะ ทุ่งกว้างเราเป็นยังไงนะ เกี่ยวไปเยอะหรือยังนะ ไป เอ้ยเอ้ย คุณ เอ้ย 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 โอ้ครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย นี่เข่าครับหญ้าเขียว เฮ้ย เฮ้ย ตัวไหนครับตัวสำคัญครับ สาวว่าพ่อครับแวพร้อม อันนานี่ก็บ่มีนะครับนะอีกปองนึงครับนะปองด้านหน้านี่ก็อาจจะจะวิทย์แล้วนะครับแล้วก็บ่มีเขาแล้วก็จะมีอยู่ไกลๆครับนะจากนั้นไปก็บ่มีปัญหาครับนะพอไปได้อยู่ <coughs> นี่อีกอาทิตย์หนึ่งก็เกี่ยวได้แล้วครับนี่ อีกหนึ่งอาทิตย์ก็เกี่ยวได้แล้ว แต่อีกหนึ่งอาทิตย์เราก็น่าจะมีที่เลี้ยงที่ดีกว่านี้ครับนะ นี่เอาห้อยใหม่ๆครับนี่ น่าจะหมู่ว่านมือเศร้าเพื่อมือเศร้า นี่ครับนะ เป็นงัวนะครับนะ ของงัวครับนะ พอเตี่ยหรือเปล่าครับพอเตี่ยมาหรือเปล่าเมื่อวานนี่เมื่อวานกับมือเศร้านี่ครับนะ ไปไป <coughs> ไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม <coughs> ร่องรอยครับร่องรอย ร่องรอยเดินอยู่ รอยกลับครับ <coughs> เฮ้ย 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 ก็จะพ้นแล้วครับนะเฮ้ย ลีลาครับว่าแม่นหยังมีปองลงกับลีลาครับนะ อืม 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 แล้วเลยเป็นนี่กับบ่ลีลานะครับนะ อันอัน เฮ้เฮ้ นี่ครับน้องครับว่าไส้ครับนะบ่ได้เกี่ยวครับน้ำท่วมก่อนครับนะเปื่อย เอิ้นเอิ้น นี่ครับ น้องเขานี่ด้านในมีครับคุณเขาเขียวๆ จะให้ลงด้านหน้านี่นะครับเพราะว่า ด้านซ้ายนี่ก็ลงได้อยู่ครับแต่ถ้าลงรอบหนึ่งรอบสองก็จะยามครับนะ บ่ต้องลงดีกว่า มันบ่ได้ลงเลยง่ายกว่าครับนะเพราะต่อไปก็จะบ่ได้ลงครับนะ อืมเอิ้น เออ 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 เฮ็ด เฮ็ด เฮ้เฮ้เฮ้เลี้ยว เลี้ยว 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 เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่ เฮ้ย ผมมีเขาไปลงครับปกติแล่ลงครับ นี่ ครับ เฮ้ย ไปสิ มึง ผมมีเขาไปอยากลงครับนะ ปกตินี่แล่นลงครับเนี่ยรัดไปอยู่เลยครับเนี่ย อยู่บ่ อยากไปใส่ครับอยากไปหน้าครับแต่บ่ได้ทันได้ฮู้ว่าน้ำท่วมนะครับนะ คิดว่าสิมีบ่อนกินครับอ่ะ รอดไปก่อนครับจักรอบหนึงมันไปบ่มันบ่อยู่ก็ยังปล่อยไปครับนะ นี่ครับ มันทันได้ฮู้เลยว่า บ่มีบ่อนกินครับอ่ะ บ่อยู่ก็แล้วไปครับขึ้นมาซั่น ครับนะคิดว่าสิมีบ่อนกินครับไปเบิ่ง ไป คิดว่ามันบ่อนใดมันสิกินได้ ไป อย่าว่าจังใดมันสิมีบ่อนให้กิน น้ำท่วมหมดแล้ว เพิ่นยังคิดว่ามันจะมีบอลอยู่ครับนะบอลเพิ่นเคยไปนะนะ ยังไม่ทันรู้เลยว่าไม่มีที่กินแล้ว เนาะเขาของ เอ่อเกี่ยวแล้วครับนะเขา เขาอยู่ด้านซ้ายนี่ครับนะ อืมอืม อันนี้ก็เรียบร้อยครับบ่มีเขาแล้ว นะ เห็นบ่มีบ่ เกี่ยวไป อ่ะเกี่ยวเรียบร้อย พอจวบครับโอ้เป็นตังโดนเกี่ยวไปแล้ว ปล่อยไปได้แล้วครับนะ โอ้เกี่ยวโดนแล้วครับนะของพอจวบ นี่ครับ ไปใส่ไปเบิ่งครับปล่อยเลยครับนะ ไม่มีปัญหาครับอยากลงสายอย่าหายไปครับนะ อยากไปไหนก็ไป เอานี่ ยังไปใส่ก็ไปเบิ่ง เนาะ นี่มันกินบ่ ยังบ่ทันหูครับ ว่าหมดที่กินแล้ว มันมารอบนึงแล้วก็น่าจะ รอบใหม่ก็น่าจะจำได้ครับนะ บ่เลี่ยมดันขางนะครับนะบ่กินบ่หยังเลยปกตินี่กินมาเรื่อยๆนะ เห็นบ่ ฮะ ไป ไป สิไปสะใด ไปสะใดไปสะใด หญ้าก็ไม่ค่อยได้กินครับสงสัยตอนกลับพุ่นแหละครับก็จะกิน ตอนนี้ว่าท่านหูว่าจุดมุ่งหมายเพิ่นนี่มันบ่มีแล้ว ที่ที่เคยไปไม่มีแล้ว นะ นี่ก็เป็นนิสัยครับ สำหรับ ท่อฝันครับ มักไปโค้มต้นไม้ครับนะ จะเลี้ยวเตรียมหักเลี้ยวเต็มร้อยครับนะ มาเตรียมเลี้ยว หักเลี้ยวทันทีครับนะ แม่แดงเราไปแล้วเตรียมหักเลี้ยวแล้ว เพื่ออาจจะลุยน้ำลงไปพุ่นละครับเนาะ เตรียมเลี้ยวครับเตรียมเลี้ยว ถ้าได้เบิ่งเขา มันไม่ตึงครับเขายังเหลือบ่โอ้บ่เหลือแล้วไม่มีปัญหาครับเพิ่นหักเลี้ยวแล้วครับ น้ำท่วมหมดแล้วครับ หักเลี้ยวบ่ ไอแดงครับไอแดงเตรียมเลี้ยวไอแดงเตรียมเลี้ยว เตรียมแล้วเตรียมแล้ว แดงจะเลี้ยวไหม ไอแดงเลี้ยวแล้ว เลี้ยวไปแล้วครับเลี้ยวไปแล้ว เลี้ยวไปแล้วครับเลี้ยวไปเบิ่ง เอาเอา เอา เอาไปเบิ่ง ไปหอดไซครับไปหอดไซ อยากไปครับจึงครับ จึงครับจึงครับ ไปไป ลุยน้ำไปอีกบ่ลุยเบิ่ง ไปไปไป เอา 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 ผมยังจะลุยน้ำอยู่ครับยังจะไปอยู่ครับ ยังคิดว่าสิไปได้อยู่ เพิ่นลงไปกินน้ำเอายังคิดจะไปอยู่ครับยังไม่ทันยอมอยู่ ยังคิดว่าสิไปอยู่ครับอ่ะไปเบิ่ง บ่ทันยอมอยู่กลับบ่ ฮะ อยากไปแห้ง พอดีกินน้ำไป ไปให้ไปอยู่ครับไปหอดไกลทำได้ครับนะ นี่ครับน้ำเรียบร้อยครับนะ ไปก็อาจจะกินอยู่แถวนั้นแหละครับอาจจะตีกลับแล้วครับเพราะว่า ผมมีมองครับนะ สุดแล้วครับนะไปอีกก็มีแต่น้ำมีโน่นอยู่พุ่นครับนะ จะมีโนนให้เบิ่ง ผมมีอย่างครับ ไปเสยครับบ่กลับครับไปเสยไปยังไง ไปเบิ่ง คนบ่ไปแล้วคนก็สิอยู่แถวนี้ซะแล้ว ครับสุดแล้ว ครับไปเบิ่ง กลับบ่ เอาย่างไป เดินไป ไป เอาขึ้นโน่นละบานทางนั้น ไปย่างไปเรื่อยๆ เฮ้ยอีกร้อยคำใส่นอนอบัดนี้ อยากไปครับ เสียงควายครับนั่นคือก่อนควายพอจำปามาเลี้ยงประจำไปแล้วครับจะไปหอดใจครับ ของหน่อยเขาก็ลำบากเนาะครับบัดไปแล้วพุ่นสิกลับมาพุ่น เอ้าสิไปใส่อีกครับ เป็นบ่าเหี้ยงครับนะ มีโน่นอยู่ครับน้อยๆแต่ว่ามีหยังนะครับน้ำท่วมหมดอีหลีครับนะ แต่บ่ฮู้ว่างัวน้อยเฮานี่ที่ครับนะ ข้ามทางพุ่นบ่ให้ลงน้ำทางนี้ก็อยากลงน้ำครับจักสิว่าจังใดปล่อยไปเลยครับนะ เป็นจังใดก็เป็นกันล่ะครับอันนี้ เอ้าคลิปนี้ย่านได้ไปนำอยู่ครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับแต่เพิ่นบ่กลับเนาะ